ฉีกมา
มันจะแทงกู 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 ช่วยด้วยมันจะแทงกู มันแทงกู เอ็งต่อยเป็นใช่ไหมเอ็งมาขัดให้ป้าด้วย
ไปครับ
เดี๋ยวขัดให้หน่อย
ได้เลยป้า
เปิดกระจกหน่อยไหมครับคุณตำรวจ
สวัสดีครับพี่ชาย
เปิด เปิดกระจกหน่อยไหมครับเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
บูพี่ขอ5,000ได้ปะ
เอาอีกแล้วเหรอ
คือแบบว่าเมื่อกี้เว้ยคือเมื่อกี้พี่ไปเหมาคอปเปอร์มาแต่พี่ลืมดูทรัพยากรในนี่ดิพี่ต้องไปยืมตังค์ชาวบ้านเขามาเนี่ย จะหาตังค์คืนเจนี่แพทเนี่ย100,000แต่ว่าพี่ขอบู5,000ได้ไหม ช่วยพี่ได้ไหมช่วยพี่ได้ไหมช่วยพี่ได้ไหม
น้องในตำรวจยืมไป100,000ก็
ใช่เหรอ
หมดตัวเลย
แล้วมันมีไม่มีเลยเหรอตอนนี้คือไม่มีเลยเหรอ
ใช่ต้องรอโบนัส
โธ่
โบนัส
แบบพี่เหลือตังค์ในตัว1,472 บาททั้งตัวเลย
2,000
อ่ะพี่ขอ1,000
โอ้โห
ได้ไหมได้ไหมเอาแล้วชนทำไมอ่ะ
เรียกค่าเสียหายแล้วพี่
โอ้ค่าซ่อมรถเลย1,000
อ๋อคุณลี่
เอาควาโอ้1,000ครับ
เฮ้ยผมเพิ่งคืนรถไปหมดตูดแล้วเนี่ย
โซ
จริงๆ
1,500 เอง1,500 เองพี่ประสิวพี่
บิลลี่เปิดเลยเนี่ยบิลลี่
มาคนเดียววันนี้
เออมาคนเดียวเหรอรวมตี้อะรวมตี้อะ
ผมตีเหรอ
เออรวมตี้เอาไว้เอาไว้รวมตี้เอาไว้
ได้นะได้นะเปลี่ยนด้วยตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ย บิลลี่ขอรวมตี้เราเว้ย เขามีน้อยเข้ามาคนเดียว
เอาควาผมขอ2,000ได้ไหม ได้ไหมครับเอาควาที่รัก
ตอนนี้เหรอ
ได้ไหมเออโอนให้หน่อยได้ปะ524ผมไม่มีเงินในบัญชีเลย 0.00 เลยอะ เลยแบบ
เอาเลยเอาเลย
524ครับเอาควาโธ่ love love เลยอ่ะ love love ควาเลยอ่ะ เนี่ยบู๊มึงดูไว้คนดีเขาเป็นอย่างนี้เว้ยน้อง
น้องไม่มีจริง
แป๊บนึงนะว่าไง
พี่ซิโร่อยากคุยด้วย
อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มีคนเลยมีคามาโชคคันเดียว
เออเดี๋ยวพี่เล่น airdrop ก่อนแล้วกันเดี๋ยวบอกซีโร่ไปรอที่บ้านดูไว้ได้ไหม
โอเคโอเค
เอางี้ก่อนที่ซีโร่จะไปรอมึงโอนตังก่อน5,000
กระเป๋า
524น้องรัก524นะตรงนี้โอเคครับ
เดี๋ยวคนมีว่ะ
ไม่ถล่มใครเนี่ยกูจบแคปดีกว่ามั้งเนี่ยว่า
อยู่ด้วยครับตอรออยู่ด้วยครับ
แค่นี้ยิงเยอะไม่พออีกเหรอ
ใช่ครับมาช่างมา2 คนครับ ช่างขอพื้นที่อยู่ด้วยครับ
รถของพวกนี้ครับยศอะไรนะ
ผู้บังคับการ
เฮ้ยให้รถไอ้นนถอยที่ให้รถ3คันมาอยู่ด้วยกัน
ว่าถ้าเราจบครับตอนเนี้ย เราไม่ต้องหนีเลยเว้ยตำรวจอยู่นี่หมดเลย
โอ้ลงไม่ได้ลงขึ้นไม่ได้คุณโซ่
เฮ้ยเขาลงเขาขึ้นอยู่แล้ว
เฮ้ยไม่เอาเว้ยมาเอาสนุกอยู่แล้ว เดี๋ยวผมนำทัพตลอเองวันเนี้ย
เขาเปิด
เรียกผมว่าผบ.ตล.บิลลี่
เออ
ไอ้ดำมันตายไปแล้วผมจะบอกให้
พี่ดำ
พี่บิลลี่ถามก่อนเหลี่ยมหรือเปล่าถามก่อน
524แค่นั้นอ่ะไม่อยากรู้ว่าเหลี่ยมหรือเปล่า524
เหลี่ยมชัวร์จริงจริง
คือแบบเงินในบัญชีแม่งไม่มีตังค์แล้วอะตอนนี้เราเขาเพิ่ม3,000หมดตูดเลย
พี่ถ่าย
ไม่เมื่อกี้เพิ่งขออาความมา 2,000 แล้วก็ขอ
เงินในบัญชีไม่มีแต่รับของเหมา
ถูก
ไม่ก็เพิ่งหมดไปเมื่อกี้ไงเพิ่งหมดไปเมื่อกี้เลย
เหมาไวมาก
อ่ะคือขอไม่คือขอคนละในทั้งรถนะคนขอคนละ 2,500 ได้ไหม
โอ้โหเกินไป
เลยไหม
ไม่มีเลยตอนนี้
อ่ะคนละพันเอาคนละพันเอาคนละพันเอา
เลขอะไรเลขอะไร
524 524อีจี้มึง10,000
โอนให้เพื่อนได้หมดเลยเนี่ยคนละ
โอเคโอเคจี้เหมาโอเค
รักพี่มันได้ขนาดไหน
โอเคจี้เหมาคันนี้จี้เหมา
จี้เหมาไป
ไม่คือแบบว่าให้ตังค์แล้วถ้ายังเหลี่ยมกันก็คือรอบหน้า
ไม่เหลี่ยมมาคนเดียวเอาอะไรไม่เหลี่ยมดูรถไม่เอาตรงนี้จอดเนี่ยพวกมึงกี่คันละกูจอดอยู่คันเดียวเนี่ยแม่ง
หนูแบบปั๊บด้วยได้ป่ะแบบพี่ตายอย่างเงี้ยได้ป่ะ
เอาดิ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 แต่ถ้าเกิดเขาเอาไปข้างนอกกูไม่เกี่ยวนะกูบอกก่อน กูไม่เกี่ยวนะ
หมายถึงพี่แบบตายอย่างเงี้ย
ไอ้จี้มึงคิด
ไอ้เดี๋ยวพี่เก็บให้เดี๋ยวพี่เก็บให้
พี่เก็บเลยเหรอลองตำรวจ
โถลูกรักตรงนี้ เราอะรักตำรวจอยู่แล้วใครๆเขาก็รู้เราอะรักผู้พิทักษ์โอ้โหแต่งตัวเหี้ยกันนะ เพิ่งเห็น
เราจะแยกกันเองกันยังไงดีวะ
ของฟรีของฟรีครับ อย่าไปกลัว เฮ้ยน้องอย่ากลัวใส่เลยน้องใส่เลยน้อง
ชี้ไปชี้หัวไปพี่วิลลี่ของแบ่งด้วยนะอย่า
พี่ต้องแบ่งนะพี่
เดี๋ยวพี่แบ่งให้จำๆเลยพี่แบ่งให้จำๆเลยน้อง
เอาแล้วตีกันแล้วตีกันแล้ว
โอ้
โอ้บอกเลยตำรวจก็แบบ
กูแยกไม่ออกเลยคนไหนตำรวจคนไหนประชาชนนะเอาจริงๆป่ะ
เขาแทงกันแล้วเขาแทงกันแล้ว
เจลลี่กู
นี่
คนไหนตำรวจวะ
ฉีกมามันมีตัวฉีกมา ฉีกมา
มันแทงกูมันแทงกู มันแทงกูช่วยด้วยมันแทงกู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 ช่วยด้วยช่วยด้วยมันแทงกู กูตาย
โดนเพื่อน ไม่
แม่งเอ้ย กูจะได้อยู่แล้วไอ้สัตว์เอ้ยไม่น่าใจแข็งเลย
มีไอ้นี่เปล่า
เอดีมีไหม
ไม่มีไม่ได้พกมา
เหนื่อยว่ะ
ไอ้เหี้ย
ได้แล้วแหละได้แล้วแหละขนาดนี้ได้แล้วแหละ
ไม่รู้ใครเป็นใครอะไรบ้าง สวยนี่แกนเอาสวย
ปาดปาด
เฮ้ยไอเปอร์ลบฟังไง
มองไม่ออกเลยเหี้ยใครเป็นใครวะ
เฮ้ยกูแยกไม่ออก
เจียวตัดให้จี้ไป
โดนหมัดปุยนุ่นเพื่อน
ตาย
เชี่ย มาลงมาลงมาลงเก็บมาลงเก็บลูกรักมาลงมาลง
นู่นมันมีมีดมันมีมีดอยู่ตัวนึงมันหลับเอามันหลับเอาสวยมากมันหลับสวยมาก
ไอ้ โดน
มันหลับสวยมาก
ใครอะชุดดำอะใครอะ
ใครอีกอะใครอีกอะเอา
ชุดดำเนี่ย
ชุดดำไม่ใช่ชุดดำไม่ใช่
เอาเลยเอาเลย
เออเฮียเสียดายนิดเดียวเองไอ้เฮีย ขอบคุณของขวัญครับ
อยู่บนรถ
ขอบคุณของขวัญครับ
ยิงหลบปืนอยู่บนรถ
สวย
โอ้ย เฮ้ยเก็บ
อย่าบอกนะตอรอไม่ไหวอะตอรอไม่ไหวอะ
เก็บอยู่เก็บอยู่
มาลงลูกรักเก็บไป เฮียอุ้ย ตอรอต่อตาตอรอต่อตา
มุมไกล
ระวังมันมีตัวฉีกซ้ายขึ้นมาอีกแล้ว
บังให้บังให้บังกระสุนให้
มันหลับเอาสวยมากมันหลับสวยมากว่าไง
เก็บอยู่
สุดยอด
แดงใครอะ
อันนี้ใครวะเนี่ย
ตีเลยพี่ตีเลย
ใครอ่ะใครอ่ะคน
ใครอ่ะเอ้ยไม่ใช่
ไหนไหน
เอ้าพี่โดนน้องเฉย
พวกวิลลี่
ไม่เอาลูกผมสักบาทเลยอ่ะ
เราไม่ตอบ
ไม่ตอบ
เอาเก็บเก็บเก็บ
ไม่แล้วเขาไม่ตอบอ่ะถามจะไม่ตอบ
ผมไม่ผิดผมไม่ผิด ผมไม่ผิด
ตอนนี้ใครเก็บ
หลังไหนอ่ะ
ได้แล้วใช่ไหม
หลังเข้าหลังเข้า
ได้แล้วจบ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 แล้ว
จบแล้ว
ไปลูกนี้มันนัวจังวะ
หัวทำไม
เรามาดู
เอากัน
สิ
ไอ้จี้กูอยู่ไหนวะเนี่ยเพื่อนกูอยู่ไหนวะ
นี่อยู่นี่อยู่นี่เดี๋ยวพี่จี้เหลือนี่นี่พี่จี้เหลือนี่
เอาไป
แม่ง
โอ้พี่จี้แหลมยังเลือกไม่ลดเลยว่าไง
ไอ้แค่เอเนจีกูเต็มเลยลืมตัวนึกว่าชิงทองกูตะโกนอย่างดังเลยตาย
ฉันเอามาแล้วยา
หรือว่าชิงทองจริง
เชี่ยรู้สึกผิดเลยอ่ะกู
สักครู่นะครับลืมแต่บิน
ผมแม่งโดนแต่พวกเดียวกันเองแทงว่ะ
เออโดยแหนมแท็กไปทีนึง
เยอะมาก
แม่งโคตรนัวเลยอ่ะลูกนี้ไอ้เหี้ย
ต้องไปอยู่ไหนเจอกันที่รถ เออคือ airdrop โดนพวก
มาลงเอาพวกไปให้เขารักษาสิลูก ยืนมองทำเหี้ยอะไรลูกเอ้ย
คุณหมอเอาตำรวจกันคนนี้ค่ะ
เอ้า ขอครับขอบคุณบิลลี่เป็นพิเศษเลย thank you thank you
แม่งเอ้ยเต็มหลังกูเลย ไม่เป็นไร อยากกำลังจะช่วยในแกนเลยเห็นไอ้ในแกนโดนขี้อ่ะ
แล้วเนี่ย แก๊งไม่ไหวเหี้ยกับตีโมดอีกหลายรอบแล้ว แยกไม่ออก
ไปพี่
เชี่ยกูตะคอกใส่ใครไปวะกูไปขอโทษ
มึงโดนแน่จี้มึงโดนแน่
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร
มึงโดนแน่จี้มึงโดนเข้าคืนแน่ มึงโดนแน่กูบอกเลยมึงโดนแน่
ครับไม่เป็นไรครับ
หมอ อย่าแบบ
เอามึงแน่จี้มึงโดนแน่
ข้าเองแหละไอ้จี้
ผมว่ารอบหน้า
เองแหกปากทำไม
โรงพยาบาลดีกว่าลูก
ไม้ฮะ
เหมือนไม่ได้เล่นอ่ะ ไม่จบแคปดูงี้ไม่จบแคปดีกว่าเฮ้ย
พี่แม่งตายไม้สุดท้ายเลยโอ้
ที่เหลือ2 วิอะได้แล้วเมื่อกี้ตอนล้มอ่ะโคตรซิงเลยอ่ะ
ผมงงว่าคนอื่นปล่อยมาให้คุณบิลลี่โดนได้ยังไง
คนนัวเลยอ่ะ
ไม่มาวงล้อม
เชี่ย
แล้วมาตีกลางวงล้อมเลย
ดังเลยอ่ะ
แต่เจอโรงพยาบาลดีกว่าอย่างงี้
คือเมื่อกี้เกือบได้ละ
เออกูเหลือนิดเดียวเองนะเว้ยไอ้เหี้ยกูกะแม่ยัยแม่เหลี่ยมแล้วกูกะว่ากูไปแล้วสัตว์อิ่มแป้กะอิ่มแป้กลับบ้านแล้วเมื่อกี้นี้ แม่ง
Everything you know is in your mind.